เรียบร้อยแล้วหมูกระทะเรา คุณพ่อบ้านเพิ่งจะกลับบ้าน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon นะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนมาทำหมูกระทะนะคะ ฉลองครบ 5,000 sub ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ตูนมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะทุกคน ล้วนๆเลยเนาะที่ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและ support ตูนจนตูนมาถึงจุดนี้ได้นะคะ วันนี้เราก็จะทำเมนูไทยๆที่แบบปาร์ตี้ที่บ้านที่คนไทยชอบกินเนาะก็จะเป็นหมูกระทะ ตูนใช้เนื้อหมู3ส่วน ตัวนี้เป็นหมู3ชั้นของโปรดตูนนะ แต่คุณพ่อบ้านไม่ทาน ตัวนี้เป็นหมูสันคอ แล้วตัวนี้เป็นหมูสันนอก ตูนพยายามหาสันในของโปรดของคุณพ่อบ้าน คุณพ่อบ้านตูนชอบกินหมูสันใน เพราะว่านุ่มและไร้มัน แต่ว่าหาไม่ได้ทั้งสองซุปเปอร์ก็เลย ได้มาเป็นส่วนนี้กันนะ ได้มาเป็นส่วนนี้แทนนะคะ ต่อไปเรามาหมักหมูกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรของที่ตูนบ้านตูนทำกินบ่อยๆเนาะ ซีอิ๊วขาว ใส่ประมาณ4ช้อน เราไม่ต้องหมักเข้มมากนะทุกคน เพราะว่า ตัวน้ำจิ้มเราต้องจิ้มกับน้ำจิ้มอยู่แล้วเนาะ น้ำมันหอย4ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ จะใส่นมประมาณ 150 ml นะคะ ตุ้นกะเอานะทุกคน 100 ml ประมาณเนี้ย ใส่เพื่อให้หมูนุ่มนะคะ แล้วก็ ให้ตัว ส่วนผสมเข้าในเนื้อหมูดีนะคะ แล้วก็แป้งมันด้วยนะคะ แป้งมันประมาณ1ช้อนโต๊ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้หมูนุ่ม แต่ใส่มากก็ไม่อร่อย ใส่มากก็จะนิ่มเกิน คลุกส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็หมักขั้นต่ำ1ชั่วโมงนะคะ ต่อไปตูนจะทำลูกชิ้นปลานะคะ เพราะว่าตูนอยากทาน ลูกชิ้นปลา ก็ เลาะนะคะ ตูนเลาะเสร็จไปข้างนึงแล้วนะ เราจะมาเลาะอีกข้างนึงให้ดูนะคะ โอเค แล้วเราก็ ขูดจากส่วนหางนะคะ ขูดจากส่วนหางก็จะง่ายทุกคน ดูก้างดีๆด้วยนะทุกคน เมื่อขูดเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ตุนไม่ตำนะทุกคน เวลาไม่มาก ก็จะใส่ลงเครื่องปั่นนะคะ ใครจะตำก็ได้นะคะ ตำก็ง่าย ไม่ยากนะทุกคน นี่ตุนจะใส่ผงปรุงรสไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสหมูหรือไก่ก็ได้นะคะทุกคน แป้งมันแค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แค่ให้เขาจับตัวกันไม่แตก เกลือประมาณ 1 ช้อนชา น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น แล้วก็ไข่ขาว 2 ฟอง น้ำเย็นจัดนะคะทุกคน เล็กน้อยไม่เยอะนะ ประมาณ 50 กรัม ปั่นเนื้อประมาณนี้นะทุกคน ก็ได้แล้ว ใครจะใส่ต้นหอมด้วยก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาปั้นลูกชิ้นกันนะคะ เราจะใช้น้ำเย็นในการจุ่มนะ จุ่มมือเราเพื่อไม่ให้เนื้อปลาติดเนาะ ปั้นก็ง่ายมากทุกคน เราต้มน้ำที่ไม่ได้เดือดนะทุกคน พออุ่นๆที่มีฟองตรงนี้ขึ้นมานะคะ ข้างๆ เขายังไม่เดือดนะ ห้ามใส่ลูกชิ้นไปตอนน้ำเดือดเด็ดขาดนะ ไม่อย่างนั้นมันจะไอ้นี้ ไม่อย่างนั้นลูกชิ้นจะแตกก่อนสุกเนาะ ใช้ไฟอ่อนๆกลางๆนะคะ เนี่ยเมื่อเขาลอยขึ้นก็แสดงว่าเขาสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนตุนเอาหลังจากลอยขึ้นก็ต้มสักพักหนึ่งนะคะ แต่สุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาขึ้นน็อกน้ำเย็นนะคะ อันนี้รูปทรงแล้วแต่คนชอบเลย ตุนจะเอาไว้ทำพวกแกงด้วยเนาะ ตุนก็เลยใช้รูปทรงประมาณนี้ ลูกชิ้นปลาของเรา เดี๋ยวจะบีดให้ดูอันหนึ่ง เนี่ยเนื้อมันจะแน่นๆนะทุกคนแบบเนี้ย มันเป็นลูกชิ้นปลาแบบเนื้อแน่นเวลาเรากินแบบแกงเขียวหวานเอาที่ใส่แกงอะทุกคน ตุนมีไข่จากตอนที่ตุนแยกไข่ขาวทำลูกชิ้นนะ แล้วก็โรยงาลงไป นี่ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ หมูกับลูกชิ้นที่เราทำ เสร็จเรียบร้อยแล้วหมูกระทะเรานะคะ 何しよん
あうん。Don't sleep.
ทุกคนมากินหมูกระทะด้วยกันค่ะ ดีใจ หน้าตาแบบระลิกระลีมากเลย รอคุณพ่อบ้านจนแบบจะหายหิวแล้วทุกคน คุณพ่อบ้านเพิ่งจะกลับบ้าน เพิ่งจะประชุมงานเสร็จ สองทุ่มครึ่ง เพิ่งจะได้กิน เตรียมเสร็จตั้งแต่6 โมงเย็น รอจนจะหายหิว แต่นางก็บอกไว้แล้วแหละว่าวันนี้นางมีประชุม อ๋อลองกินอันนี้ fish ball I did by myself.
はい。Is it done?
I boiled for one time already. ลูกชิ้นปลา どう Hot 安いね
うん。What fish?
食べละ
うん。
ตูนอะต้องเอา นี่ใครเป็นเหมือนตูนบ้าง กินร้อนไม่เก่งอะต้องเอามาวางไว้แบบใส่จานอะ ไม่งั้นกินไม่ได้เลยอะไม่งั้นลวกปากอะ ลูกชิ้นปลาอร่อยไหมคะ
はい。
ก็ไม่ ใส่ผักกระเด็นกระดอนไปหมด
なんでよ。
อร่อยไหมคะ
うん。
เผ็ดไหมคะ ซอส โอเคนางคงหิวอะนางกินเลยแบบ ไม่ค่อยพูดเลย คงหิวน่าดู อากิกินไปหลายชิ้นแล้วอะเรายังไม่ได้กินสักชิ้นเลย ร้อนนะ เนี่ยคนญี่ปุ่นอะเอาจากเตาแล้วเขาเอาเข้าปากได้เลยทุกคน
No, you are too weak.
No, you're too strong for hot food.
No, because I love contact can eat now.
No ไม่ดู นางบอกว่าตุนอ่อนมากสำหรับเรื่องอาหารร้อน
You should say, I say, Tun eating chili too much, so. Hmm.
นางบอกว่า ตูนกินเผ็ดเกินไป ปากตูนเลยบาง <laughs> เลยกินร้อนไม่ค่อยได้ นางพยายามหาทางให้ตุนลดเผ็ดอยู่นะ แต่ตุนก็ลดไปเยอะแล้วนะทุกคน ลดไปเยอะแล้วเหรอ แต่พริกจากปีที่แล้วที่ตุนเก็บเกี่ยวอะที่ทุกคนบอกว่าเยอะมากอะตุนกินหมดแล้วนะทุกคน ตุนกินพริกหมดแล้วอะ หมูสามชั้นของโปรดแต่กินไม่กิน
อะไรเนาะ
Pork belly เอาไหม
I can eat.
ลูกชิ้นปลาของเรา จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆ
Too strong ใช่ไหม
Do you want I put some noodle?
うん。
Do you want I put some noodle?
ได้เหรอ
ได้ค่ะ Instant noodle ไหม
うん。
โอเค คุณถามว่าเพิ่มหมูไหมนางบอกว่าแค่นี้พอแล้ว
Because I have to eat わらび餅。
โอเค หมูสามชั้น อักบ้าน You eat more vegetable?
うん。はい。食べれます。
はい。
もうちょっとだけ。
もうちょっとだけ。 Are you full?
ちょっと。
It's still remaining.
うん。あなたが食べてください。
Eat carb, I don't eat.
えー、
เอ๊ะ
嘘つき。
ทุกคนตุนขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็สนับสนุนตูนจนมาถึงเนี่ย มันไกลเกินฝันตูนมากเลย 5,000 ซับอะทุกคนแบบ เราก็ไม่คิดว่าแบบแม่บ้านญี่ปุ่นคนหนึ่งอะที่เพิ่งย้ายมาญี่ปุ่นอะทุกคนก็ได้เห็นความพยายามตูนการพัฒนาของตูนอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็
はい。
สิ่งที่ตูนมี skill ที่ตูนมีแล้วก็เอามาทำในญี่ปุ่นอย่างเงี้ย แล้วคนญี่ปุ่นชอบเราก็แบบดีใจเนาะแล้ว คนไทยก็ชอบเราแบบ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจเอ็นดูตูนเสมอนะทุกคนแบบส่วนมากคอมเมนต์ในช่องตูนเนี่ย 99% อะแบบเป็นคอมเมนต์ดีหมดเลยอะแบบเชิงบวกอะคิดบวกแบบเราก็แบบเราอยากทำวิดีโอหรือไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นในช่องนะคะทุกคนแบบอยากทำวิดีโอที่แบบเพิ่มพลังบวกให้ทุกคนแบบ
おい。
เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากทำวิดีโอที่เรียกดราม่าต่างๆเกิด เราก็อยากทำวิดีโอที่เพิ่มพลังบวกให้ทุกคนให้ทุกคนแบบเห็นว่าการมาใช้ชีวิตอะต่างประเทศอะมันสามารถปรับตัวได้อะไรประมาณนี้ทุกคนอยู่ที่ว่าเราสามารถจะพยายามขนาดแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยถ้าเราแบบเป็นคนคิดบวกอะ ไม่ว่าจะไปไหนทุกที่อะตุนก็คิดว่าไม่มีที่ไหนที่มันยากเกินไปสำหรับมนุษย์เราที่จะปรับตัวเนาะก็ประมาณนั้นแหละทุกคนเรื่องภาษาตุนก็พยายามการทำเกษตร อะไรต่างๆเราก็ พยายามกันไปเนาะโอเคขอบคุณจริงๆนะคะแบบมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นกำลังใจ ในการแบบ ในการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นของตูนเลยนะ YouTube เป็นส่วนหนึ่งจริงๆนะแบบเวลาคนเข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเนี่ยแบบ ดีใจมากๆจริงๆนะทุกคนวันนี้ตุนขอลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ